ซินเจียอยู่อีซินนี้หวดใช้ซินเหนียนไข่เลอ วันนี้เป็นวันตรุษจีนหรือว่าวันปีใหม่จีนหรือว่า Chinese New Year ครูบาก็มาอวยพรให้ญาติโยม ที่เป็นคนจีนก็ดีมีเชื้อสายจีนก็ดีตลอดถึง ลูกศิษย์คนไทยก็ดีวันนี้เป็นวันปีใหม่ควรทำใจให้เบิกบานทำจิตให้ผ่องใส อะไรที่มันเป็นทุกข์ก็ปล่อยมันทิ้งไป อย่าทำใจให้ขุ่นมัวเศร้าหมองอย่าทำใจให้หงอยเหงา วันนี้ เป็นวันปีใหม่ ก็ขอให้ทำจิตทำใจให้เบิกบานผ่องใสแล้วได้สร้างบุญ ตั้งแต่ให้ทานรักษาศีลเมตตาภาวนามีโอกาสก็ไปขอพร พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ไหว้ เทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือแล้วก็ขอให้เราโชคดีรวยรวยเฮงเฮง คนเรานั้นบางที เก่งอย่างเดียวถ้าไม่เฮง ก็ไม่ดีบางทีเฮงอย่างเดียวแต่ว่าไม่เก่งก็ไปไม่ได้ดังนั้นเมื่อเราดีอยู่แล้วก็ขอให้ทั้งเฮงแล้วก็ขอให้ ทั้งดีนะโยมนะขอให้เฮงกันทั่วหน้าค้าขายกำไรเลิศให้เฮงก่อเกิดการใดได้ล้นเหลือเฮงชั่วลูกชั่วหลานวงวานเครือเฮงทุกเมื่อสมปรารถนาคว้ามาครองเฮงต้นปีดีดักสัก100 ล้านเฮงทั้งบ้านอาศัยใจผุดพองเฮงโชคลาภหวยลอตเตอรี่สมใจปองเฮงเงินเฮงทองทั้งเครื่องเพชร7 ลำเรือวันนี้ขอให้ญาติโยมมีความสุขนะโยมนะอย่าทำชีวิตให้หงอยเหงา วันนี้ขอให้ได้แบงค์เทาในซองแดงขอให้เฮงเฮงรวยรวยอ่างเปาตัวตัวไกด์หวดใช้ตัวทางตัวทาง บวงซืออยู่อีซีกูเฮงลงจิบหังวังสูงสุกยิบเห่งอังอูจี้อูใช้เฮงเฮงเฮงซุปเปอร์เฮงบวงซือเฮงลงจีไร้ใช้ไร้สาไกเจียเจียสาไกเหมแม่ไร้นอไกเตรียมเตรียมไร้ ถ้าใครรวยเยอะก็มาถวายอ่างเปาตัวตัวไกนะโยมนะซินเจียอยู่อีซินนี้หวดใช้ซินเสียงซื่อเสรินว่านซื่อรูอี้ เซินถีเจี้ยนคังกงสีฟ้าฉายเจ้าฉายจิ้นเป่าอี้เปินว่านลี่ทุหลันฟ้าฉายเซี่ยวโขช้างไคเฉียนตัวตัวเฉียนตัวตัวเฉียนตัวตัวเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยโชคดีนะโยมนะ